ค่ะทุกท่านสวัสดีวันลอยกระทงค่ะนะคะวันเพ็ญเดือนสิบสองเนาะวันนี้พี่จอมพาทุกท่านเข้ามาเที่ยวต้องเรียกว่าเป็นดินแดนปันสุขเนาะเพราะว่าโครงการนี้นี่เจ้าของเขาเน้นว่าเป็นดินแดนปันสุขที่ดินผ่อนได้วันนี้เราเคลียริ่งพื้นที่ของท่านค่ะนะคะพื้นที่โปร่งโล่งสวยงามมากเนาะที่ดินตรงนี้อยู่พิกัดเกาะไร่บ้านโพฉะเชิงเทราค่ะนะคะวันนี้เจ้าของเข้ามาเคลียริ่งเนื่องจากว่าเตรียมพื้นที่สำหรับเป็นที่ดินแบ่งขายที่ดินผ่อนได้ไร้ดอกของท่านขานะคะพิกัดเกาะไร่บ้านโพ ฉะเชิงเทราต้องเรียกว่าเป็นพื้นที่ในส่วนของ อี อี ซี เนาะที่ดินตรงนี้นะคะณวันนี้เราเข้ามาเคลียริ่งแล้วก็จะแบ่งแปลงมีทั้งหมดสี่แปลงเนาะขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะแล้วก็คุณลูกค้าผ่อนได้แบบไม่มีดอกเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกับเจ้าของนะคะว่าที่ดินตรงนี้เจ้าของตัวจริงเสียงจริงวันนี้เข้ามาเคลียริ่งค่ะนะคะสวัสดีค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เข้ามาเคลียริ่งพื้นที่เนาะค่ะ
ครับ
คุณฤทธิ์ที่ดินตรงนี้ตั้งใจว่าจะให้คุณลูกค้าผ่อนได้ใช่ไหม
ใช่ครับผ่อนผ่อนได้ผ่อนผ่อนตรง
ผ่อนได้ประมาณกี่ปีเอ่ย
สี่ปีครับ
ประมาณสี่ปีเนาะแล้วก็ที่ดิน
ประมาณสี่ปี
มีดอกไหม
ไม่มีดอกครับไม่
ที่ดินผ่อนได้ไร้ดอกเนาะแล้วก็
ครับ
คุณฤทธิ์ค่ะวันนี้เราเข้ามา เคลียริ่งพื้นที่คุณฤทธิ์ตั้งใจว่าจะแบ่งเป็นขนาดกี่ตารางวา
อ่าล็อกละร้อยสี่สิบเอ็ดตารางวาครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตารางวาเนาะแล้วก็คือเอ่อ
ใช่
จะมีทั้งหมดสี่แปลงนะคะแปลงที่หนึ่งนะคะจะติดเป็นถนนคอนกรีตเป็นทางสาธารณะนะคะนะติดถนนสองด้านนะคะส่วนแปลงที่สามถึงแปลงที่สี่ก็จะมีถนนหน้าแปลงณตอนนี้เจ้าของได้เอ่อเอาแบบว่าเสาไฟเนาะ
ครับเสาไฟ
เสาไฟปักลงเรียบร้อยแล้วนะคะท่านคะเอ่อแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่คุณลูกค้าเอ่อได้ทำสัญญาแล้วอันนี้คุณฤทธิ์จะมีการถมให้ลูกค้าเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับก็คือถมให้ตั้งแต่พอทำเริ่มทำสัญญาปั๊บก็จัดการถมให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะเอ่อติดตามข้อมูลเร็วๆนี้นะคะคุณท่านค่ะเดี๋ยวจอมจะลงข้อมูลให้อย่างละเอียดเนาะที่ดินแบ่งขายผ่อนได้พิกัดบ้านโพฉะเชิงเทราขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตารางวานะคะเป็นที่ดินที่
ครับ
ไร้ดอกเนาะ เดี๋ยวติดตามคลิปเต็มๆนะคะเดี๋ยวจอมจะเข้ามาทำคลิปให้อีกทีหนึ่งนะคะศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ขอบคุณมากค่ะท่านค่ะ